ก็กราบสวัสดีครับผู้ชมนะครับ ก็ตอนนี้ผมตั้งท่อไว้เรียบร้อยแล้วครับด้านหลังผมนี่นะครับ วันนี้ผมจะมาเติมน้ำนะครับผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเติมน้ำลูกที่ผมปล่อยก้ามกรามไปแล้วนะครับผู้ชมนะครับ ให้ดูบรรยากาศ นิดนึงนะครับ ก็ ที่บ่อผมนี่ก็ปล่อยลูกก้ามกรามไปแล้วนะครับผู้ชมนะครับเดี๋ยวให้ผู้ชมดูนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับผู้ชมนะครับ เห็นไกลๆนู่นเนาะนะครับ ก็ผมปล่อยกุ้งไปแล้วนะครับผู้ชมนะครับผมปล่อยกุ้งไปแล้วนะครับ ได้ประมาณ 12 13 วันนี้นะครับผู้ชมให้ผู้ชมดูนะครับ นู่นนะครับ ก็กองกากน้ำปลามันอยู่ตรงนั้นนะครับผู้ชมกองกากน้ำปลาจากที่โรงงานที่ปรสนะครับผู้ชมนั่นตรงนั้นเนาะนะครับ ก็ทำไมผมถึงใส่ กากน้ำปลานะครับผู้ชมนะครับ กากน้ำปลานี่คือ ผมไม่ให้ดินเปรี้ยวนะครับผู้ชมไม่ให้ดินเปรี้ยวไม่ให้น้ำเปรี้ยวนะครับ อันนี้พื้นบ่อนะครับ ก็มีน้ำอย่างนี้นะครับผู้ชมอันนี้เนาะนี่สภาพบ่อนะครับ เพราะว่า ผมกวาดพื้นไปใหม่นะครับ ลูกนี้นะครับผู้ชมผมปล่อย กุ้งไปเรียบร้อยแล้วออกจากกักไปเรียบร้อยแล้วหลังจากอนุบาลไว้ประมาณนะครับผู้ชมนะครับ อ่ะให้เห็นเนาะนะครับ ก็ตั้งท่อเรียบร้อยนะครับผู้ชมนี่เนาะนะครับ ก็ไปติดเครื่องกับผมเลยนะครับผู้ชมเหลือจะสับเพลาติดเครื่องแล้วก็ใส่เกียร์นะครับผู้ชมครับ ก็ สภาพเครื่องยนต์หรือท่อสูบน้ำผมก็เป็นอย่างนี้นะครับผู้ชมเห็นไกลๆเนาะนะครับ ไปเดี๋ยวไปสับเพลากับผมเลยนะครับ ก็พอปล่อยกุ้งติดแล้วนี่ผมก็จะมาเติมน้ำนะครับผู้ชมนะครับ ก็เพลาก็เป็นลักษณะนี้นะครับผู้ชมเพลามันเป็น 2-3 ท่อนนะครับผู้ชมท่อนนี้ใส่วิ่งอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกแกนนะครับผู้ชมที่ผมหมุนอยู่นี่นะครับผู้ชมนะครับ ล็อกแกนตอนขับไม่ให้หลุดนะครับผู้ชมนะครับ ผมก็จะสับเพลาเป็นเซาเป็นสับเพลาเป็นเพลาวิ่งขับนะครับผู้ชมนะครับ อ่ะผมเหยียบก๊าซก่อน เพลานี่จะมี mark นะครับผู้ชมอ่อนตรงอ่อนนะครับผู้ชมแข็งตรงแข็งนะครับ อ่ะนี่พอดีนะครับ นี่คือแข็งนะครับผู้ชมนะครับ นี่คือแข็งนะครับผู้ชมทางด้านนี้อ่อนนะครับ อ่อนคือมันหักพลิกไปพลิกมาได้นะครับผู้ชมนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ นี่คืออ่อนนะครับผู้ชมนี่ นะครับ อ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ ใส่เกียร์4นะครับผู้ชมนะครับ ก็ติดเครื่องเรียบร้อยนะครับผู้ชมนะครับ จะมาคันเร่งดึงคันเร่งนะครับผู้ชม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ หลายๆท่านก็คงเคยเห็นนะครับผู้ชมนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ นะครับ แล้วกองผมก็จะไปลักษณะอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ ที่มือผมชี้นี่นะครับ นะอย่างนี้ ถามว่าใส่กองเพื่ออะไรนะครับผู้ชม กองเพื่อไม่ให้มีไข่กุ้งฝอยนะครับผู้ชม พวกนี้จะมีไข่กุ้งฝอยเข้าไปนะครับ เพราะผมต้องใช้กองยาวนะครับผู้ชมนะครับ ถ้ากองสั้นๆนี่มันจะเค้นนะครับ เค้นแล้วกุ้งฝอยนี่ทะลุกองได้นะครับ ผ้ากองขาวๆนี่นะครับ นี่ 12 เมตรนะครับผู้ชม 12 เมตรนะครับ นะครับ ก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็ประณีตนะครับผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ ผมเติมน้ำแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้กุ้งก้ามกรามนะครับผู้ชม ลูกกุ้งก้ามกรามนะครับผู้ชม ลูกกุ้งก้ามกรามได้ 14-15 วันนะครับ ก็ผมก็จะเติมน้ำขึ้นมานะครับ พอกุ้งติดแล้วเนี่ยผมก็จะเติมน้ำขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้ผู้ชมเห็นเนาะนะครับ เป็นลักษณะคล้ายอย่างนี้ ก็จะเติมน้ำขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับผู้ชม นี่ผู้ชมเห็นริมคันฝั่งนะครับ นะครับ จะถึงจนถึงผมนั่งนี่ครับ ตรงที่มือผมชี้นี่ถึงตอไม้นี่นะครับผู้ชมนะครับ เห็นนะครับ ก็วิดีโอชุดนี้ก็เอาแค่นี้นะครับผู้ชมครับ สวัสดีครับผู้ชม สวัสดีครับ